codashop เป็นเว็บเติมเงินสะดวกและรวดเร็วมีหลากหลายราคาให้เราเลือกเติม และยังมีวิธีการชำระที่หลากหลาย ไม่ว่าคุณจะเติมผ่านซิม เติมผ่านบัตรทรูมันนี่ หรือคุณจะเติมผ่านธนาคารก็ได้เช่นกัน codashop เป็นผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการ เชื่อมต่อกับระบบบริษัทเกมโดยตรงสำหรับคนไหนที่อยากจะเติม สามารถกด Link ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Wolf eSports นะครับวันนี้เราจะมาเล่นฮีโร่ Alucard นะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องผมให้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมคอนเทนต์ที่เราจะมาทำจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากเล่นแบบ Alucard แบบกวนส้นตีนนะครับผมก็คือกวนส้นตีน 100% พอนะครับผมไม่เอาแบบ 200% นะเดี๋ยวมันจะเกินไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นแบบล้อหลอกศัตรูฝั่งตรงข้ามดีกว่านะในความคิดผมว่า ทักษะเนี่ยเวลาเราลงโซโล่เนี่ยเราสามารถที่จะ เอามาเป็นการฝึกฝนได้นะครับในการทักษะในการเล่นนะครับ ดูก่อนว่าใครไปไหนเฮ้ยทำไมมันวิ่งไปเร็วจังวะไอชิวาน่าเนี่ย เฮ้ยวิ่งเร็วเกินนะครับผมแป๊บเดียวมันขึ้นไปอยู่เลนบนแล้วผมเพิ่งจะเดินลงมาเองนะเนี่ยด้วย
孤独は
<laughs> มันเดินเร็วมากว่ะ
俺の支えだ。
อะไรกันวะเนี่ยแบงแบงอะไรวะแบงแบงอะไรวะ หัวเราะอะไรกันมันน่าจะเป็นคำวะวะอะไรหรือเปล่าครับผม KW เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ะใครรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับผม เลนล่างเราเจอกับใครเนี่ย โอ้โหเจอกับใครเอ่ยไม่เห็นหัวเลยครับเลนล่างโอ้ยเจอกับพ่อขุนรามด้วยครับผมยูเรดัส ก็มาดิครับผมก็มาดิครับก็มาดิครับใส่ไปดิไฟเดียว บอกเลยว่าไฟเดียวได้หมดครับแต่ว่ามันแรงครับผมมันแรงมากมันแรงมากสำหรับยูเรนัสนะครับผมไม่จำเป็นต้องบวกนะเดี๋ยวเราล้อหลอกมันดีกว่า เราแบบเล่นแบบกวนตีนกวนตีนดีกว่าเพื่อนๆนะเราจะยืนอยู่แต่ในป้อมนะครับผมแล้วก็ฟาร์มอยู่แถวๆป่าเรานะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะกดสติกเกอร์ล้อหลอกมาด้วย นะครับผมนี่มันเรียกว่ากวนตีน 100% นะครับผมนี่ขนาดกวนตีนแค่ 100% ผมคิดว่าอาจจะปั่นประสาททีมฝั่งตรงข้ามได้เยอะนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิด ทีมฝั่งตรงข้ามเขาหลอนหรือเขาแบบโมโหเนี่ยผมคิดว่าเขาจะต้องยกคนมาถล่มผมแน่นอนครับสำหรับป้อมล่าง <laughs> ก็มาดิครับผมรออย่างเดียวแหละนะครับผมออกไปก็สู้ไม่ได้ครับคือถ้าเราจะออกไปอยู่ตรงกลางๆเนี่ยเราก็สามารถออกได้นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเราออกไปแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะตายเนี่ยมันสูงครับผมเราก็ล้อหลอกเขาหรือว่าปั่นประสาทเขาอยู่แต่ในป้อมแล้วกันนะครับผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้ว่ะ แม่งเลยกดสติกเกอร์หน่อยดีกว่ามั้ง <laughs> แม่งเลยเดี๋ยวผมไปกดสติกเกอร์ขู่แม่งเลย มันน่าอยู่ตรงป่านี่แหละเห็นไหมผมว่าอะไรมาเนี่ยเห็นไหมเราไม่ต้องออกไปครับเราปล่อยเลยครับผมเราปล่อยให้เลเวลมันสูงไปเลยเพราะว่า ยิ่งเรารอแบบนี้นะครับผมก็จะทำให้มันน่ะยิ่งโมโหครับพอมันโมโหเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องเข้ามาในป้อมเองแล้วดูครับเลือดหยดแรกครับสติกเกอร์ไปก่อนหนึ่งทีครับร้องไห้แล้ว <laughs> ดูว่า ไม่ออกเว้ยมาดิ มึงไม่เข้ามากูก็ไม่ออกไปมาดิก็มาดิครับผมก็มาดิครับ ก็มาดิวนอยู่อย่างเงี้ยมาดิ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 ก็มาดิ <laughs> เลเวล4แล้วไงใครเคครับผมไม่ต้องรีบเลเวลก็ได้เพราะว่าทีมตอนนี้ยังกดได้อย่างต่อเนื่องครับสำหรับป้อมบนดูฮะ สวยครับมาแบบสวยๆเลยครับทีมเรา โอ้ไม่มีฟาร์มเลยไว้แถวนี้หายไปหมดเนี่ยเดี๋ยวไปฟาร์มบนดีกว่าเพื่อนๆอ้าวเกิดแล้วครับผมมาฟาร์มตรงนี้แล้วก่อนนะเต่าแมลงทองแมงตะเหล่าตะเหล่าทองนะครับผมแมงลิ้นมงลิ้นพันไปหมดแล้ว <laughs> ลิ้นมงลิ้นพันไปหมดแล้วตอนนี้ อยู่เดี๋ยวนะมาไปไหนวะมันก็ยังล้อหลอกกับผมมันแอบอยู่ตรงนี้แน่นอนเลยวะกดสติกเกอร์โชว์มันกันนะอยู่หรือเปล่าวะเอ้ยล็อกให้ล็อกให้อยู่ไหนมาแล้วครับผมอยู่เลยนะ เดี๋ยวเราวางแผนเรากดสติกเกอร์แบบรัวๆเลยดีกว่าเพื่อนนะ <laughs> ดูครับมันมีกดสติกเกอร์คืนด้วยเว้ยก็มาดิครับผมบอกแล้วว่าผมไม่ออกครับก็มาดิเก่งจริงก็เข้ามา เก่งจริงก็เข้ามา <laughs> นี่แหละเวลาแบบผมเจอคนเล่นแบบเนี้ยถือว่ามันเป็นอะไรที่แบบกวนตีนมากเลยแต่จริงๆแล้วมันคือ step นะครับเพื่อนๆเพราะว่าบางที offlane เนี่ยคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราออกไปเราสู้เขาไม่ได้ครับ ดูฮะอยู่หรือเปล่าวะอยู่ในนั้น <laughs> เหมือนรู้อ่ะกูอ่ะ <laughs> ดูว่าร้องดีดีสติกเกอร์รัวๆเอ้ยดูห้าวเลยเว้ยห้าวเลยห้าวเลยเริ่มแล้วครับผมเริ่มแบบเริ่มร้อนแล้วครับผมอยู่ในนั้นโอ้โหมาแล้วครับนี่เลยปัญหาหลักครับ ก็มาดิครับผมอย่าไปกลัวก็มาดิหูยบึ้มเลยแบบนี้ไปแล้วกูหูสี่ตัวครับผม <laughs> โอ้นี่มึงยกมาทั้งกองทัพเลยวะเนี่ยเราใกล้เราใกล้เราใกล้แล้วที่ผมไม่มีใครลงมาเสริมเลยครับตอนนี้ โอ้ดีนะครับผมที่คลิปเขาเข้าไม่สุดครับแล้วเหมือนจะโยกไปแล้วครับสำหรับลงมาตะกี้สี่ตัวเลยนะครับ โอ้โหดร้ายจริงๆเลยว่ะยูเรนัสแม่งเอ้ยนะครับผมดูเหมือนจะโยกไปแล้วเดี๋ยวเราโยกตามบ้างดีกว่าแล้วดูเหมือนจะมีประเด็นกันกลางน้ำด้วยครับ ไปแล้วครับผมยูเรนัสยูเรนัสโอ้โหอยู่สี่เลยนะครับผมเพราะว่าเลนบนนี่ดูเหมือนจะเงาคิดว่าอยู่ห้าแล้วครับผมเลนกลางเยอะจัดครับเยอะจัดประหลัดบอกกันเลยทีเดียวครับชีวาน่าน่าจะได้ป้อมอยู่แล้วก็สวยครับผมคิวโรลิต้าไม่ได้เฉยครับ แบบนี้เราก็โยกเลนล่างสบายเลยครับจะมีใครมาหรือเปล่าเราได้เป็นดาบฟาร์มขั้น3แล้วด้วยครับร้องไห้ไปก่อนหนึ่งที <laughs> ล้อหลอกแล้วก็วิ่งกลับบ้านครับไม่ต้องห่วงครับบอกเลยว่ายืนได้นานๆแล้วดูเหมือนเกนเจอร์เขาจะมาเอาเต่าแล้วด้วยครับสำหรับเต่าตัวแรก แย่งเลยดีกว่านะยังไงเราก็กวนตีนกวนตีนแล้วกระโดดแย่งเลยตุ้ม <laughs> ตัดทุกอย่างที่เจ้ามีก็มาดิครับผมยูนัทก็มาดิก็มาดิก็มาดิห้าวเหรอก็ห้าวเหรอมึงไม่สนใจ regen กูเหรอก็มาดิก็มาดิจะตายเอาดิอุ้ยเราโดน stack 2แล้วครับตายหาแน่โอ้โหดูครับ stack 3แล้วตายแล้วตายแล้วตายแล้วแบบนี้ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่ไหวแล้วโอ้โห กดร้องไห้ไปก่อนหนึ่งทีครับ ล้อหลอกกันต่อไปเก่งจริงก็เข้ามาครับผมเก่งจริงก็เข้ามาในป้อมตีเลือดน้อยแล้วด้วยเนี่ยเข้ามาเข้ามาเข้ามาอยู่ในนั้นเข้ามา ครับมาเซ่ครับโอ้บานเลยทีนี้กูร้องไห้จริงแล้วโอ้ยไม่ต้องหนีไปไหนครับชลาเก้าไม่อยู่แล้วแบบนี้โอ้ตายครับแบบนี้ไม่รอดแล้วดูครับโลลิต้าก็จะตายเหมือนกันครับ โอ้มาลุมกันขนาดนี้นี่มึง โอ้โหมาถอนล่าถอนโคน Alucard เลยเหรอวะเนี่ยโอ้โหสุดจัดจริงๆว่ะ โอเคครับผมไม่เป็นไรครับ เราจะล้อหลอกกันอย่างต่อเนื่องครับตอนนี้สกอร์ทีมก็ถือว่ายังไม่ได้ห่างสักเท่าไหร่ครับอยู่ที่สกอร์ทีมอยู่ที่ 4-2 ครับแล้วยูเรนัสจะตายเหมือนกันครับโหแต่แอตลาสก็จะตายครับก็มาดิครับผมยูเรนัสมาดิห้าวเหรอ <laughs> บอกเลยว่าห้าวนี่บอกเลยว่าจัดหนักให้นะครับถึงเราจะสู้ไม่ได้แต่เราก็สู้นะครับผม ไม่สนใจครับเราไม่บวกกับมันแน่นอนเดี๋ยวต้องรอของก่อนครับ ถ้าเรามีของเนี่ยผมบอกเลยว่าได้อยู่ครับผมก็มาดิครับ ไม่ต้องเดินออกไปก็ได้นะครับแบบนี้นะครับผม ไปเรื่อยๆครับผมบอกเลยว่าไปเรื่อยๆได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราฟาร์มไปเรื่อยๆเดี๋ยวพอเรามีของเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะกระโดดเข้าแล้วนะครับผมเราพยายามเล่นแบบ safe แบบนี้ไว้เวลาคนลงโซโล่เนี่ยเอาสไตล์นี้ไปเล่นได้นะครับถ้าเรารู้ว่าเราสู้ offlane เขาไม่ไหวเนี่ยเราก็ยืนอยู่แต่ในป้อมก็ได้นะครับสไตล์นี้ช่วยคุณได้จริงๆครับผมในการเล่น เล่นแบบโซโล่อ้าวเจอโจทย์เก่าครับยูเรนัสตายไปเถอะมึงทีเดียวเองมันกระโดดออกมาได้แล้วโอ้โหไทเกียวมารวบสวยครับนาดิรวบทำไมรวบทำไมตีไปดิสวยตายไปดิโดดสับไปหนึ่งทีเรียบร้อยโอ้โหดูครับเหมือนต่างคนต่างตกกระจายตะกี้คาลีที่รีบพายแล้วแอตลาสทำอะไรครับผมออกจากเกมชั่วคราวโอ้โหงานเกิดแล้วครับผมตอนนี้แอตลาสออกจากเกมไปแล้วครับ โอ้โหแบบนี้ร้องไห้เลยครับผมไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่าแต่ว่าโรลิต้าก็จะตายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ายูเรนัสดูเหมือนจะดันป้อมล่างแล้วครับไปเลนล่างดีกว่าแบบนี้ปล่อยไม่ได้ครับผมต้องไปล้อหลอกมันต่อครับ <laughs> ก็มาดิครับผมยูเรนัสแน่แอบอยู่นี่หรอแอบมองเธออยู่นะจ๊ะร้องไห้ไปก่อนหนึ่งที ก็มาดิครับผมก็มาดิครับ มันอยู่หรือเปล่าวะผมกลัวมันอยู่แล้วผมตายเนี่ยทำไปเล่นเอ้ยแต่เรามีฉลางนี่หว่าเราไม่ต้องกลัว โอเคครับผมแต่ทีมเราดูครับโหทีมเราโหดมากครับนี่เล่นอยู่4คนนะครับผมตอนนี้นะเพราะว่าแอตลาสไม่อยู่ครับดูว่า4 3-4ครับผมคิวหมดครับดูครับโหโหดสัตว์เลยครับผมทีมผมอ้าวยูเรนัสมาดิก็มาดิครับผมยูเรนัส ร้องไห้ร้องไห้มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับวนโชว์ไปถึงรอบทำไมก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ดูดูดูหิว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 โอ้แต่ทีมผมคิวไป4เลยครับดูดูร้องไห้โชว์ไปก่อนหนึ่งทีโอ้เดือก็มาดิครับผมล้อหลอกเล่นแบบกวนตีนทำไมอ่ะก็มาดิครับผมก็มาดิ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  เก่งจริงก็เข้ามาทีมผมมันก็ไม่มีใครลงมาช่วยผมสักทีนะถามว่าถ้าเฟิร์นสู้มันสู้ได้มันสู้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้เรายังตียังไม่เจ็บพอครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมันจะตายเนี่ยเดี๋ยวมันก็หนีครับผมอติหนีนะก็เลยแบบว่าไม่ยอมเสี่ยงกับมันดีกว่าครับผมเล่นล้อหลอกแบบมันแบบเนี้ยดีเลยครับ ก็มาดิครับผมมาดิล้อหลอกอ่ะมาดิกูไปแล้วกูไปแล้วเอ้ย โอ้ปวดจัดอะกูบอกเลยว่ามึงหัวทิ่มมาแล้วดูเหมือนจะเป็นประเด็นกันกลางน้ำครับว่าแต่ยูเรนัสมันดันยาวแล้วมาแอบแถวนี้ก่อนดีกว่าเขาเผื่อจะได้ตัวแล้วโดนแล้วด้วยแบบนี้โดนสับเข้าไปหนึ่งทีแล้วขอตียัดเข้าไปหนึ่งทีว่าสวยแล้วไทเกียวเรียบร้อยครับกดฉลางออกมาก่อนครับ โอ้เอาวะ4ตัวนะครับผมแล้วยูเรนัสตามข้างหลังไปแล้วครับดูครับยูเรนัสจะวิ่งมาแบบไม่รู้อีโหน่ยเนี่ยแต่โดนเกเจอร์ยิงแทบตายอ่ะรอก่อนรอก่อนรอก่อนปั๊บบวกแม่งเลยบัดดี้ก็มาดิครับผมยูเรนัสดูครับจะตายเอาก่อนสวยสตันโอ้โหฟุกชัดๆเลยครับเราไม่น่ารอดสำหรับยูเรนัส โอ้ฟุกชัดๆเลยครับผมจังหวะตะกี้มันไปอีกทางหนึ่งพอดีนะครับผมโดน stun ของกอดเฉยเลยครับ <laughs> 4 4 5นะครับเพื่อนๆ4 5นะครับนี่ไม่ใช่5 5นะครับผม แม่งสุดจัดเลยว่ะทีมผมเนี่ยเกนเจอร์น่าจะเล่นดีนะครับถึงผมไม่ได้เห็นเนี่ยแต่ผมรู้จังหวะแบบเวลาเข้าแล้วเขาเข้าเป็ดเนี่ยครับโอ้โหชูใจเย็นเพื่อนมาดิครับผมกอดมาแล้วนะ <laughs> เอาแม่งในป้อมเลยไหมล่ะ เอาแม่งในป้อมเลยไหมล่ะ ดูฮะสกอร์ช่วยเหลือผมไป3แล้วไม่สนใจแล้วสตาร์มันสวยฉีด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 มาดิฉีดแล้วใส่แม่งเลยตายเป็นตายไปโอ้โหตายอยู่ดีครับผม แต่เราก็เกือบตายเหมือนกันครับเดี๋ยวขอวับกลับบ้านกันสักครู่แต่เลนกลางดูเหมือนเขาจะดันมาแล้วครับผมแอตลาสเราก็ยังไม่ได้เข้าเกมมาเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ยกูลงแรงนะเนี่ยเพื่อน <laughs> นี่กูไม่ได้ลงคลาสสิกกันเนี่ยมึงก็รีบๆเข้ามาหน่อยสิวะแอตลาส โอ้โหเล่นมาประมาณเกือบ3นาทีได้แล้วนะครับผมที่แอตลาสมันหลุดไปนะตอนนี้ผ่านไปประมาณ4นาทีกว่าๆแล้วนะครับผมที่แอตลาสหลุดครับ โอ้แล้วได้เป็นดาบเขียวแล้วครับผมทีนี้แหละบอกเลยว่าบรรลัยแน่นอนครับสำหรับยูเรนัสสับหัวที่หมดแต่บอกเลยว่าหัวบงหัวแตกก็มาดิครับผมยูเรนัสมาดิครับผมเกาะหนาแล้วไงเกาะหนาแล้วไงตีธรรมดาก็จะเจ็บดูครับที่กดนะกดโกดแล้วกดโกดแล้วมันกดโกดแล้ว follow ไปเลยทันหรือเปล่า ตายสับมันสับมันดูก็จะตายเอายูเรนัสเฮ้ยนี่ไงร้องไห้โชว์ไปก่อนร้องไห้โชว์ไปก่อนแล้วสวยแบบนี้เรียบร้อยไม่ต้องหนีครับโดน stun ของชิวาด้าไป skill หนึ่ง <laughs> ร้องไห้แบกเลยครับผม มันจริงๆว่ะเกมนี้ป่วนมากเลยนะครับแล้วผมไม่ได้ kill เลยนะครับตอนนี้คือ015นะครับผม015ครับ sorry DC เหรออ๋อน่าจะเป็นดาวน่าจะเป็น cooldown หรือเปล่านะครับผมในการเข้าเกมนะเฮ้ยชิวชิวอ่ะวะน่ะ ทันหรือเปล่าน่ะทันหรือเปล่าโดดมาสวย สวยมากครับโดดมาแบบนี้บังให้ก็มาดิครับผมมาแล้วกอดสวยครับและแอตลาสมาแล้วด้วยแบบนี้ไปสวยครับปั่นไหวเข้ามาจังหวะนี้แล้วโดนกอดฉีดแล้วหมดดอกเลยครับโอ้โห โอ้ยโอ้ยร้องไห้เลยครับผมโอ้ช็อตนี้สวยมากๆครับผมแอตลาสมันกระโดดปั่นไหวเข้าไปแล้วรวบ3ตัวกอดฉีดแล้วผมกระโดดเข้าไปอีก แม่งโคตรจะ combo อ่ะนะครับผม combo ไม่ใช่ combo เลยฮะ โอ้โหสุดยอดเอาชูชูชูนี่ไงฝับหัวไปดินี่ไงเรียบร้อยโอ้โหกด skill 2ไม่ทันครับไม่งั้นเราได้ kill เลยเนี่ยตอนนี้เรายังไม่ได้ kill แล้วห้าวแล้วมึงอยู่ในนะโจทย์เก่าอะดูครับโดนเกเจอร์ยิงเข้าไปทีก็จะร้องไห้ไปแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โห โอ้แล้วตายด้วยครับโอ้โหยังโดนอีกแล้วสำหรับ ulti ครั้งสุดท้ายครับ ฝั่งตรงข้ามบอกว่าให้จบแล้วครับผม END แล้วครับแต่เราเลือดไม่มีว่ะเราถอยก่อนดีกว่าครับผมไปเอา buff ม่วงก่อนเลยแล้วกันครับโอ้ป่วนจัดๆเลยครับผมเราไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับแต่ขอกวนตีนไว้ก่อนนะ <laughs> สติกเกอร์รัวๆ ผมว่ามันคงแบบหมันน่ะนะครับผมมันคงหมันนะ Alucard มึงจะกดสติกเกอร์อะไรนักหนาวะ <laughs> แล้วแบบเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะไม่ค่อยบวกนะผมจะแบบล้อหลอกมันล้อหลอกมันแล้วเอาแล้วอ้าวคารีแบบนี้สวยดิฝากไปมัวก็ไม่เอาโดนหรือเปล่าเรียบร้อยเอ้ยใครได้ kill ไปวะ เอาเกนเจอร์ได้ kill เฉยเลยอ่ะโห อะไรวะเนี่ย มาดิครับผมอยู่เลยนะโจทย์เก่าอยู่เลยนะโจทย์เก่าแม่ต้นเกมนี่บวกกับมันแล้วมันห้าวเอาแอดลังโอ้โหดีนะที่แอดลังมิโลอมตะมาดิครับผมก็มาดิครับผมยูเรนัสก็มาดิครับผมใบมีดสิ้นหวังนี่มึงไม่เคยกลัวแล้วได้เป็นนี่แล้วครับผมสามงามมาดิครับผมแล้วจะตายเอาครับผมยูเรนัสไปก่อนแล้วชู แม่จะมาคิวแม่บอกเลยว่ายากครับผมแล้วดูครับ <laughs> โดนเกเจอร์ยิงสวนดับเลยครับผมยูเรนัส ดูครับกดโกรธกันใหญ่เลยครับตอนนี้โอ้ใจเกี้ยวใจเกี้ยวโอ้โหเกือบดีนะที่โลลิต้า skill ulti ว่าแล้วสวยครับเรียบร้อยมาแล้วครับผม1 kill งามๆครับ ก็มาดิครับผมขออีกสัก kill ได้ไหมขออีกสัก kill โอ้โหไม่ได้ครับผม โอ้โหไม่ได้ว่ะตอนนี้สกอร์เราอยู่ที่ 1-1-13 ครับขอ kill อีกนิดได้ไหมครับผมเดี๋ยวได้โล่เงินนะเนี่ยเพื่อนๆเฮ้ยคารีคารีคารี ได้อยู่นะได้อยู่นะแล้วคลิปเหลืออยู่ตัวเดียวด้วยครับสวยโดนโอเคแบบเรียบร้อยล้านแบบหน้าด้านๆครับผมมาอีกแล้ว1 kill แล้วชูยังไงดีเรียบร้อยโอ้โหล้านไปอีก1 kill ครับโอ้โหเป็น3 kill แล้วครับผมตอนจบ โอ้ถือว่ามันมากๆเลยครับผมเนี่ยคือผมจะบอกว่าสไตล์กวนตีนแบบเนี้ยนะครับผมสามารถเอาไปไว้ใน เวลาเราลงโซโล่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้เราก็ไม่ควรที่จะออกไปจากหน้าป้อมครับก็เล่นล้อหลอกกับมันแล้วก็พยายามเคลียร์ creep ที่ creep มันมาแล้วก็ฟาร์มในป่าเราแบบเนี้ยนะครับผมก็ลองเอาไปทดสอบลองเล่นกันดูนะสไตล์แบบกวนตีนแบบอยู่แต่ในป้อมเนี่ยนะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ